Let's go.
เอาละครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมครับ Real Life Gamer นะครับ เกมก่อนหน้านี้ครับ ผมค่อนข้างจะหัวร้อนเลยครับ โอ้หัวร้อนมากๆ เกมนี้ผมเลยจะมาแก้ตัวครับ จะมาแก้ตัวหรือแก้ผ้า เดี๋ยวเราดูกันในคลิปได้ โอ้เล่นผีกับดักเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราเจอกันครับ โอเค โอเค โอ้โห เปิดตัวช้าเลย อย่างนี้ช้าเลย ตามเขาหนึ่งเก้าเลยครับ ผมกด stream ช้านะครับ กำลังดู replay ของตัวเองอยู่เมื่อกี้ โอ้ เริ่มเกมช้าอย่างนี้ เด็กสมัยนี้ปั่นปั่นไฟกันไวด้วยอ่ะ นี่ไง ไปไหนแล้วเนี่ย อุ้ย โอ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งเด็กเอ้ย กดผิดอีกแล้ว โอ้โอ้ติดติดติดอะไรเนี่ย ติดอะไร ตามต่อครับ โดนแน่นอน โดนแน่นอน นี่ไง โอ้เลือดสาดน้ำเปอร์เซ็นต์เลือดกระเด็นเข้าตาแม้แต่ประหลอดจังหวัดไม่ได้แต่มีเดินเดินเข้ามา กับดักมาในหมดเนี่ย ไปตรงนู้นเลยดีกว่า โอเค ถึงที่แขวน ถึงปะเนี่ย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ กด กด กดดิ โอ้ นั่นแหละ โอเค กรีดกรีดเลย กรีดประหลอดแตกไปเลย มากับดักใต้เท้าครับ เครื่องปั่นไฟเสร็จแล้วด้วย หนึ่งเครื่อง อ่าฮะ เจ้าอยู่ไหน นั่นไงติดกับดัก เอ้ยไง นี่ไง โอ้โห มันจริงๆเว้ย ตัวนี้เว้ย โอ้ย มันจริงๆเว้ย เอ้ย ที่แขวนอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค พาแขวนคืออันไกลๆหน่อย แขวนอันที่สองเอ้ยเอ้ย ติด ติด แขวนอันที่สองแล้วเว้ย นี่ แขวนซ้ำแขวนซาก ไปช่วยเพื่อนโอ้ยโอ้ยกดเดินผิดเว้ย เฮ้ยมีใครมาช่วยเพื่อนเหรอ ไหนวะ เฝ้าเลยครับตัวนี้จะตายแล้ว นี่ไงโอ้ผมว่าผมเดินผ่านอะไรเนี่ย เออเออตีกันตีกันมันเลย ตีกันให้ไส้แตกเลือดสาดนะกระเซ็นเลือดกระเด็นเข้าตาแม้แต่ประหลอดจังหวัดไม่ได้ตั้งแต่มีเถินเดินเข้ามาเลย โดนแน่นอนโดนแน่นอน นี่ไงโดนแน่นอนบอกเลยครับ เลือดสาดน้ำกระเซ็นเลือดกระเด็นเข้าตา ทำอะไรกันทำไมเราระเบิดบ่อยจัง ถอนเสาหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยหรือว่าทำอะไรกับดักหมดแล้ว รอบนี้ตายเลยครับรอบที่สาม เพราะว่าเครื่องปั่นไฟเขาไม่ปั่นเลยครับเขาคงจะทำอะไร คงจะทำลายกับดักผมอ่ะหรือไม่ก็ถอนเสาหมดแล้วโอ้ แหมมันทำอะไรเนี่ย เด็กมันดื้อเว้ย นี่ไง เออสัตว์แล้วก็เซ็นเลือดกระเด็นเข้าตา แต่ประหลอดก็วัดไม่ได้แต่มีเธอเดินเข้ามา แม้แต่ประหลอดก็วัดไม่ได้ ตั้งแต่มีเธอนั้นเดินเข้ามาโดนแน่ๆคุณเธอ โดนแน่ๆ โอ้ยตีผิดเว้ย โอ้ยโตเกียวดิฟว่ะ โอ้ยตีผิดอีกแล้วเว้ย โอ้ยแย่ว่ะ โอ้ยแลนด์มาร์กโดนแลนด์มาร์กเว้ย ไปไหนแล้ววะ โอ้ยโอ้ยเสร็จสองเครื่องรวดเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ รีบกันไปไหนเนี่ยอยู่เล่นกันก่อนดิ ไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวดิ โอ้ย เร็วจังเลย ไปไหนหมดแล้ว เงียบกริบจังหวะนี้เงียบกริบเลย วางกับดักครับ เครื่องข้างหน้ามีใครไหม ไม่มีวะ เครื่องข้างหน้านู้นอีก อืมเครื่องนี้มีวะ ไปไหนละ อ่านี่ไง โอ้ยโอ้ใจร้อน วิ่งทางโน้น วิ่งไปไหนโอ้โหเข้าแลนด์มาร์คอีกแล้ว โอ้เซ็งว่ะ ทำยังไงเนี่ยแลนด์มาร์คตรงนี้ ตีไม่เทียวนี่โอ้ย ลมเสีย ไม่ไปไหนวะไม่ทันได้ดูอ่ะอ๋อนี่ไง มากับดักแม่งเนี่ยครับ โอ้ยเหนื่อยเว้ย มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง โอ้ เงียบกริบเลย โอ้ยปั่นไฟระเบิดรัวๆ แขวนแขวนแขวนดิ แขวนแขวนก่อน กรีดการ์ดเลยดอกนี้ โอเคครับ ผมรู้สึกว่าคนเล่นค่อนข้างค่อนข้างเล่นเล่นดีนะครับช่วงนี้ ทำให้ผมเล่นยากขึ้นเยอะเลยอะตั้งแต่ผมเล่นผีเนี่ยปกติผมจะเล่นเป็น Survivor นะครับแต่ช่วงเนี้ยมาลองเล่นผีดู แล้วรู้สึกว่าแบบเล่นยากมากอะ เฮ้ย ช่วยเพื่อนด้วยโอ้โหช่วยเพื่อนด้วยว่ะ นี่ไง โอ้ยมาดิ ไปไหนแล้ววะอีกคน ตายแล้วตายแล้วอีกคนตายแล้ว โอ้ยอุ้มทันไหมเนี่ย ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วอย่าดื้ออย่าซน โอเค เออร้องคนคลางไป มากับมาเก็บกับดักก่อนครับ โอ้ย ผีนางพยาบาลอ่ะมันมันความสามารถมันโกงนะแต่ว่าแบบเล่นยากครับผมลองเล่นเป็นสิบเกมแล้วครับ รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเหมาะกับผม แต่ละคนก็มีอะไรที่เหมาะกับต่างกันนะครับ อย่างว่า เนี่ยเหมือนผีกับดักเนี่ยผมแค่เลเวลหนึ่งเองอ่ะ ผมจะพอเล่นได้นะถ้าเป็นผีตัวเนี้ย ใกล้ตายแล้วเนี่ย ติดกับดักด้วยอ๋อ อย่างนี้ตายเรียบ อย่างนี้ตายเรียบสิจ๊ะ พาไปอันไหนดี โอ้ที่แขวนไกลๆทั้งนั้น ที่แขวนไกลว่ะปล่อยอย่างเงี้ย ปล่อยไว้อย่างงี้ครับ ทรมาน ทรมานมันครับ โอ้ทรมานเลยแบบทารุณกรรม เป็นไงล่ะ มองตาข้าสิเจ้า เจ้ามองตาข้าสิ มองตาข้าสิ <laughs> โอ้โรคจิตโรคจิตค่อนข้างโรคจิตจังหวะนี้ โอเคละครับคลิปนี้ผมจบแค่นี้แล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยครับ Real Rice Gamer ครับ กด subscribe ผมด้วยกดไลค์ให้ด้วยนะแชร์ด้วยยิ่งดีเลยครับ เนี่ยปล่อยแบบ ฉากเป็นฉากจบที่แบบทรมานมากๆอ่ะโอ้สุดๆอ่ะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้คงหวังว่าจะมันนะครับ โอเคบ๊ายบายวู้ฮู้ โอเคครับหลังจากที่ผมปล่อยผมตอนแรกผมกะจะปล่อยเขาตายนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะให้เขาหนีหนึ่งครั้ง โอเคเพื่อความมันของเพื่อนๆครับ เพื่อความมันของเพื่อนๆผมทำได้ครับ ไม่ถึงอยู่แล้วล่ะเครื่องเครื่องเครื่องที่แขวนว่ะ โอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นดิ เห็นไหมบอกแล้วครับไม่ถึงครับ ผมบอกแล้วว่าไม่ถึง ซึ่งผมก็ให้โอกาสแล้ว แต่ผมไม่ให้โอกาสแล้วตอนนี้ โอเค ผมมาทำให้เพื่อนๆได้ดูจนจบไง ผมกลัวเพื่อนๆจะแบบเสียเสียความเสียอารมณ์อ่ะ แบบดูไงก็ขัดอ่ะ ผมก็เลยปล่อยให้เขาดิ้นได้หนึ่งรอบ แล้วก็พามาแขวน เพื่อเป็นฉากจบที่แบบสมบูรณ์แบบไง อ่ะ โอเค เชื่อ อ่า ผมผีเลเวลหนึ่งจริงๆนะ ผมไม่ได้โกหก มา มา มาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ผีเลเวลหนึ่งอ่ะ มันก็โหดได้ แต่ว่ามันดู ดู ดูที่ความเหมาะสมของคนนะครับ บางคนก็ถนัดผีตัวนี้ บางคนก็ถนัดผีตัวอื่นไป ยังไงเพื่อนก็ไปปรับใช้กันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe channel ผมด้วยพูดเป็นรอบที่สองแล้วเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้
Let's go.